สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาจะพามาชมสวนแม่ลีนะคะ ที่หมู่บ้านอะไรนะแม่
บ้านศรีมงคล
หมู่บ้านศรีมงคล นี่ดูแลคนเดียวนะคะ150ต้น
สาวด้วยสวยด้วย
<laughs> สาวด้วยสวยด้วยใครสนใจติดต่อด่วนนะคะแม่ลี <laughs> เจ้าของสวนพุทรา150กว่าต้น มาช่วยทำตอนนี้ประกาศหาอยู่ ประกาศหาผู้ช่วยดกน่าดูนะคะเนี่ย ตอนนี้คือไม่ได้ฉีดยาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้คือหนอนจะลง
คนฉีดวัคซีนเขาห้ามฉีดสารเคมีห้าม
แล้วก็จะติด แล้วก็จะไม่ดกเหมือนปีที่แล้วเนาะ ถ้าใครสนใจพุทราที่จะขายหรือว่า อยากมารับนะคะ เชิญที่สวนแม่ลีเลยนะคะ ที่หมู่บ้านศรีมงคลค่ะ หมู่10เนาะแม่เนาะ
หมู่15
โอ้ยหมู่15หมู่15นะคะ บ้านศรีมงคลหมู่15มารับไปขายได้นะคะ ราคากันเองค่ะ ราคาคุยกันได้มีเยอะมากค่ะ ถ้าถึงหน้าเก็บเนาะ วันหนึ่ง
โอ๊ยกระตะมู
จะได้ประมาณกี่ร้อยโลนะแม่ ถ้าเก็บอะ วันหนึ่งอะ
วันหนึ่ง มันไม่แน่ไม่นอน
แล้วแต่ใช่ไหม
ทีก็
กะไม่ได้
กะไม่ได้ เก็บคนเดียวมันต้องเก็บครึ่งวันคัดครึ่งวัน
อ๋อต้องคัดด้วย คือนี่ต้องคัดด้วย
คัดแยก
แล้วตอนนี้ก็เหมือน
ได้
หนอนลง
ประมาณ
นี่ค่ะ
ถุงละ10ถุงละ10
ดกเหมือนกันนะนี่ เราก็มาแย่งหนอนกิน นี่ มาแย่งหนอนกิน
ก็ได้วันก็เป็น10-20ถุงละกิโลถุงละ10 โล
โอ้ถุงละ10โลก็วันหนึ่งก็ตก220ถุง10ถุงก็100ถ้าเกิด20ถุงก็200โล ถ้าใครสนใจ อยากรับไปขาย
คนเก็บคนเดียวเนาะคนแก่เก็บคนเดียว
ก็ ติดต่อมาได้นะคะ ที่บ้านศรีมงคล
อ่ะเนี่ยแม่ป้อมเนี่ย
หมู่15ค่ะ โอ้มีส้มโอด้วย ส้มโอ ลูกแค่นี้นะแม่ มันแก่แล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้ อ่ะนี่กิน ลองกิน
ลองกิน
หนอนมั่งคนมั่ง
แย่งหนอน ตอนนี้คือไม่มีลูกไหนที่ไม่มีหนอนนะ โอ้แม่ส้มโอมันก็ดกอยู่นี่
ไม่ได้สนใจมันไง
ส้มโอร่วงทิ้งนู่นนะ อันนี้ก็เหมือนจะแก่นะคะ แต่ว่า ลูกประมาณนี้เอง มันแก่แล้วนะนี่แม่ลูกเนี้ย
เลยดูไม่เป็น
แต่ว่าทำไม
มันจะมีเนื้อป่ะมันไม่ค่อยมีเนื้อ
ฮะ
มันไม่ค่อยมีเนื้อไม่ได้ เด้งใส่ถุงใส่อะไรมันเนี่ย
หรืออันนี้มันร่วงนะคะ เนี่ยมันร่วง แต่ว่าไม่รู้เนื้อข้างในมันจะเป็นอะไรประมาณไหน อันนี้คือเหมือน ไม่แน่ใจ
เจ้าของ ขยัน
ว่ามีหนอน อุ้ย ดูดิผู้ชายตาม นี่ผู้ชายตามเข้าป่าเข้ารกอะไรก็ตามเนี่ย
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวหลงไปหมาเขากัด
หมานี่ใช่
อีก2 วันจะอัดยาแล้วพักคุ้มก่อน อัดก็ไม่ค่อยอยู่ปีเนี้ย
นี่ อันนี้นะคะนี่ กำลังออกลูกกำลังประมาณ
จ้า
ไอ้ที่เท่านิ้วก้อยแล้วก็มีนะคะ เนี่ย ดูสิเนี่ย ลักษณะแบบนี้แต่ไอ้ที่เล็กๆก็เยอะ อีกประมาณ เดือนนึงได้ไหมแม่กว่าจะได้เก็บเนี่ย
ได้ประมาณนั้น
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่สวนแม่ลี
เดือนกว่า
บ้านศรีมงคลหมู่15นะคะ
มานี่ ยาไม่แรงรับรองได้
นี่ค่ะ ค่ะ ยาไม่แรง รับประกันเลยนะคะ
คนปลูกแก่
คนดูแลสวน เจ้าของสวนบอกว่า ยาไม่แรง รับรองได้ ใครสนใจก็ติดต่อเลยนะคะ ที่บ้านศรีมงคลหมู่15นะคะสวนแม่ลี
ถ่ายราสเบอร์รี่มึงถ่ายราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ อันนี้มีราสเบอร์รี่นะคะ เพราะว่า ปลูกไว้แกกะว่าปีใหม่อาจจะได้กินลูก ลองดูกันเนาะ เดี๋ยว
ทดลองปลูกแล้วจะขยายใหม่
ยังไงเดี๋ยวจะมาตามให้ดูว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ อันนี้คือ
ร่มเบิกบางก็มีนี่
ไหนคะ ส้มเปลือกบางมีลูกไหมแม่
มีที่ลูกใหญ่ด้วยเนี่ย มีเห็นไหม
ปลูกหลายอย่างหลากหลาย ตอนนี้กำลังเริ่มขยายพันธุ์ไม้แปลกๆลง
มีลูกใหญ่
อ๋อ นี่ส้มได้ ได้กินแล้วนะนี่ ส้มเปลือกบางนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่า
ส้มเขียวหวาน
ติดลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่เนาะ ปล่อยเขาตามธรรมชาติ
คน แก่คนแก่
ปล่อยเขาตามธรรมชาตินะคะ เนี่ยไม่ได้ดูแล ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใช้สารเคมี หรือว่าปุ๋ยเร่งอะไรนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ อีกสักเดือนหนึ่ง เราจะมาตาม ผล ของพุทราเราจะพามาชมมาเยี่ยมชมสวนแม่ลีอีกรอบนึงนะคะ อีตอน เก็บลูก พุทราแล้วก็อาจจะมาตามดูส้มต้นนี้ว่าสุกแล้วจะเป็นอะไรประมาณไหนนะคะ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะพามาเยี่ยมชมสวนแม่ลีใหม่นะคะ เราจะมาดูการเก็บ พุทรากัน แล้วก็จะมาดูส้ม แล้วก็จะมาดู ต้น อะไรนะแม่เบอร์รี่ รัสเบอร์รี่ว่ามันไปถึงไหนอะไรยังไงจะงามได้ผลยังไงก็เดี๋ยว จะพามาติดตามดูอีกทีนะคะ
ทดลองปลูก
ค่ะ ทดลองปลูกกันวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ